ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์ เรโซนา dry spray ใหม่
ทีมที่ หก ที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ
ครับ
พลังเสียงของเธอมากพอๆกับน้ำหนักตัวของเธอเลยครับ
โอ้โหคุณพิโยถึงขั้นบอกว่านี่แหละครับคือพลังคากินะฮะเตรียมโหวตให้กับเธอครับ ที จี ที สามแปดน้องอาริยาครับ
ไม่มีอะไรน่าสนใจนอกไปจากความอ้วนของตัวเธอ แต่พอได้ยินเสียงทำให้ลืมทุกอย่างไปเลย
และบอกพ่อแม่ว่ารักมากๆ
ไม่เคยดื้อไม่เคยซนเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่มาตลอด
แล้วหนูก็อยากจะให้คนไทยและคนทั่วโลกจดจำผู้หญิงคนนี้ที่ชื่ออารียาโรจนดิษฐ์ค่ะ
และนี่คือ ที จี ที สามแปด อาริยาโรจนดิษฐ์ครับ
I have never felt like this. For once I'm lost for words. Your smile has really drawn me. This is not like me at all. I never thought I know the kind of love you shown me. Oh, no matter where I am, no matter what I do, I see your face appearing like an unexpected song, an unexpected song that only we are hearing. I don't know what's going on, can't work it out at all. Whatever made you choose me, I just can't believe my eyes. You look at me as though you couldn't bear to lose me. No, no matter where I am, no matter what I do, I see your face appearing like an unexpected song, an unexpected song that only we are hearing. I have never felt like this. For once I'm lost for words.
Your smile has held and loved me. This is not like me at all. I never thought I know the kind of love you showed me. No, no matter where I am, no matter what I do, I see your face appearing like an unexpected song, an unexpected song that only we are hearing. Like an unexpected song, an unexpected song, that only we
โอ้โห และนี่คือ ที จี ที สามแปด ครับ โอ้โห นะฮะ กอดอย่างนี้เลย
เป็นการกอดใครครั้งแรกที่มือผมไม่ประกบกันเลยฮะ เพราะไพเราะมาก
<laughs> ไม่ แต่นี่จะบอกเลยนะฮะว่าในรอบออดิชั่นได้ดูยังไม่มั่นใจแบบนี้นะฮะ แต่วันนี้นี่ดูแบบว่า โอ้โห มั่นใจมาก เพราะว่าทีมงานจากเรโซนานี่นะครับนะฮะทำให้มั่นใจอย่างนี้เลย
ถามคุณนิรุตดีกว่าครับ
ฟังคณะกรรมการดีกว่าครับ
แล้วคุณไปกอดเขาทำไมล่ะครับ
ทนเสียงเธอไม่ได้จริงๆ
ชอบ
ก็เหมือนเด็กๆที่นั่งดูหนังจูเลียน
เชียร์
แอนดรูส์ใน Sound of Music ถ้าหากว่ามี Sound of Music ภาคสองผมคิดว่าคุณลูกปลาคงจะได้เล่นแน่นอน ให้ใครดูแลเรื่องเสื้อผ้าของคุณลูกปลาหน่อยครับ มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกเพราะเราไม่ได้ประกวดแฟชั่นนะทำไมหนีไปโน่นเลย
ครับ อ่าเชิญ เชิญคุณเบนไปนั่งนู่นเลยเชิญคุณเบนฮะ
ไม่กล้านั่งใกล้อ่ะ <laughs> คือต้องบอกว่า เสียงเขาอะทำให้เขาสวยขึ้นมากระทันหันเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก ขอให้มั่นใจแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณพินโยครับเชิญครับ
ติอยู่อย่างเดียวว่าเพลงนั้นบังเอิญไม่ใช่เป็นเพลง pop music ก็เลยไม่รู้จัก แต่เธอสามารถดึงความสนใจของเรา ไปอยู่ที่เธอและเสียงเพลงของเธอครับ ชอบครับชอบมาก
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเสียงเดียวเลยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะในการแข่งขันนี่นะครับคือเสียงโหวตจากผู้ชมทางบ้านเท่านั้นนะครับจะเป็นผู้ตัดสินครับถ้าเกิดว่าชอบเธอเนี่ยนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับแล้วก็พิมพ์ครับ ที จี ที สามแปด นะครับส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสามแปดเก้าเก้าเก้า ตอนนี้เลยครับ
และนี่คือ ที จี ที สามแปด ลูกปลาอารียา
เอาละฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะ